สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเกมสล็อตจากค่าย พี จี Game เก้าแปด มาแนะนำนะ เป็นเว็บตรงเจ้าใหญ่ที่สุดในเอเชียตอนนี้เลยนะคะ ส่งตรงจากมารีนาเบย์สิงคโปร์เลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสล็อตเนี่ยไม่ใช่จะเล่นกับเว็บไหนก็ได้นะคะ คุณรู้หรือไม่ว่าสล็อตถูกคำนวณการแพ้ชนะผ่านระบบ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเว็บตรงจะถูกตั้งให้อัตราการแตกสูงกว่าเว็บเอเจนต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และเว็บตรงยังคืนผลประโยชน์ให้เราที่เราควรจะได้รับเช่นคืนยอดเสีย แล้วก็ค่าคอมในการแนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะคะ และเว็บตรงไม่มีฝากถอนขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn เล่นได้เท่าไหร่ถอนได้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยนะคะ ว่าเขามีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนเขาก็จะมีเกมสล็อตยิงปลาเกมไพ่อาร์เคดนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบเล่นเกมสล็อตค่ะ ชอบเล่นเกมแมวนิโกะนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคน bet ขั้นต่ำหนึ่งบาทนะคะ แล้วก็มีการซื้อ free spin ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเว็บเดียวกันนะคะ แนะนำให้สมัครตรงกับทาง พี จี Game เก้าแปด เท่านั้นนะคะ จะไม่มีการทักหาใครเพื่อให้โอนเงินให้ก่อนนะ เกมมีแพ้ชนะถ้าอยากลงทุนวางแผนก่อนลงทุนทุกครั้งนะคะ ไม่รับรีวิวเป็นการส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องทักมานะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดเว็บดีจริง เว็บไหนดีจริงจะรีวิวให้เองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนเห็นไหมคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะน้อยหน่อยอย่าเพิ่งกดปิด โอเค อุ้ย โอ้โห เห็นไหมคะทุกคน โอ้โห ทุกคน